พระองค์นี้เอกลักษณ์สำคัญก็คือ เส้นซุ้มเนี่ย จะเป็นเขาเรียก ริ้วขนมจีนนะอันนี้นะ เนี่ย จะเป็นริ้วแล้วก็ ม้วน ช้อนเข้าไปด้านใน คม นี่แหละ เส้นม้วนขนมจีน ของพระสมเด็จวัดระฆัง ดูความงามความคมชัด <coughs> วันนี้อากาศหนาวมาก เสียงก็จะเพี้ยนๆละ นี่ดูความงามของเส้นซุ้มเผ่าหวาย ดูสิ งามจริงๆเลย ถ้าคุณมองแวบแรก คุณจะคิดว่าพระองค์นี้ทำไมเนื้อหาสาระใหม่เหลือเกิน
ใช่เหมือนพระใหม่เลยเนาะ
แต่จริงๆไม่ใช่นะ
แต่พอลงกล้องจริงๆแล้วโอ้โห
ไม่ใช่นะ
ยิ่งขอบข้างเนี่ยโอ้โห ยิ่งขอบข้างแล้วก็ด้านหลังขององค์พระ
บอกแล้วเก่าถึงสมัยเป็นพระต้นแบบ นี่ดูสิ อันนี้
อันนี้นะที่แบบโตงอกขึ้นมา
งอกขึ้นแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆ
นี่ตรงข้างๆเนี่ยตรงหลุมเนี่ย
นะ ก้อนใหญ่นะ
ก้อนใหญ่มากเลยเนี่ยก้อนนี้ ต้องตะแคงข้างหาแสงนะเนี่ย
อันนั้นก็พอรู้แล้วล่ะว่าเป็นเม็ดมวลสารประดับองค์พระ นี่ หนึกนุ่มมันเงาเหลือเกินองค์นี้
นี่ตรงพระพัก
ดูสิ
นี่
เกตยังซุ้มเอาไว้โอ้ตรงนี้สินี่
แท่งเนี้ย เนี่ย
จุดเด่นนะ สวยงามทุกจุด ความคมชัดเนี่ยให้ที่หนึ่งเลยองค์นี้ โดยเฉพาะ เส้นซุ้ม นี่แหละ เส้นขนมจีน เส้นม้วนขนมจีน นี่ เป็นริ้วช้อนลึกเข้าไปด้านใน
นะแต่อันนี้ถ่ายแบบให้เห็นแบบ เงาเข้าไปนิดหนึ่งเพราะว่าจะได้เห็นช้อนเข้าไป
จะได้เห็นความลึกไง